สมัยก่อนๆคนอยู่บ้านน่ะนะ เข้าพรรษามาเวลาจะสึกเนี่ยโอ้เดือนหนึ่งเนี่ยนับไม่รู้ว่ากี่รอบกี่หน วันนี้วันที่เท่าไรกี่ค่ำออกพรรษาเท่าไรนับอยู่นั่นแหละวันหลายรอบ คนจากสึกเป็นอย่างนั้น ตาวันตาคืนก็รู้สึกว่ามันเดินช้าเกินไป นอนก็เหนื่อยนั่งก็เหนื่อย อยู่อะไรอะไรก็เหนื่อยทั้งหมด ไม่ทันใจตัวเองอยากจะสึกอยากให้มันหมดไปข้ามวันข้ามคืนไปเร็วๆเข้า มีคนเราแล้วก็หละจิตใจเมื่อต้องการสิ่งใดให้มันเป็นตามใจตัวเองชอบแล้วอยากเอา มันเรียกว่าเวลามันคือว่ามันช้าไป เดี๋ยวนั่งเครื่องบินเวลารีบด่วนยังช้าอยู่ นี่เป็นลักษณะคนเรา สิ่งที่ไม่ชอบใจอะไรเนี่ย สิ่งไม่ชอบใจก็อีกเรื่องนึงแหละ อยู่เหมือนกันลักษณะเดียวกัน อยากให้ผ่านพ้นไปเร็วๆเหมือนกันนะ นี่ก็จิตใจของคนเรามันไม่คงที่ ความอยากที่ว่ามาเนี่ยไม่คงที่ ขึ้นขึ้นลงลง บางทีกับทางดีบางทีก็ทางชั่ว เพราะว่าใจของคนแต่ละคนมันเคยชินกับเรื่องเหล่านี้มายาวนานเหลือเกิน